คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมากาวกันอย่างสุดๆ ในทฤษฎีสุดโต่งที่ว่ากันว่า scar วายร้ายหัวโจกแห่งกลุ่มแฟกซิดัสกับแม่ทัพคนเก่าของ Midnight Ranger อย่าง geshulin สองคนนี้เขาคือคนเดียวกันหรือเปล่า
Oh my god!
แค่จั่วหัวมาก็ขนลุกซู่แล้วใช่ไหมครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนไปลุยกันฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆให้กันหน่อยนะครับ อีกสักนิดก่อนไปลุยเนื้อเรื่อง EP นี้กันนะครับ ผมขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่จะเติมเกม wutheringwave ผมแนะนำ Richman Shop Number 1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม wutheringwave ได้แล้วที่ Line Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ อีกสักนิดสุดท้ายกับกิจกรรมดีๆ อย่าง Richman Shop มี Lucky Coin Comeback Season 2 หลังเติมเกมเสร็จนำไปลุ้นของรางวัลในเว็บวันนี้ถึง 1 กรกฎาคม 2567 และเพียงแอดไลน์ไปลงทะเบียนก็ลุ้น Poco X6 Pro ได้อีกต่อ มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ทักไลน์ไปสอบถามแอดมิน @richmanshop ได้เลยนะครับ ก็ตามที่จั่วหัวไปยังต้นคลิปเลยนะครับ จะบอกว่าตอนแรกผมเองก็แค่มโนคิดเองเล่นๆ แต่พอไปส่องห้อง Discord ของ wutheringwave ห้องที่เขาไว้ถกประเด็นเนื้อเรื่องก็กลับพบว่ามีคนคิดแบบเดียวกันหลายคนมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเล่นเนื้อเรื่องหลัก patch 1.0 กันจนเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าทุกคนจะต้องเห็นหน้าค่าตาของทั้ง scar และแม่ทัพ geshulin มาแล้วอย่างแน่นอน scar นั้นเป็นคนของกลุ่มแฟกซิดัสที่อยู่ในระดับ Overseer พูดกันง่ายๆ ก็คงประมาณว่าไอ้เจ้า scar โอนิกิริเนี่ยมันเป็นคนสำคัญขององค์กรแฟกซิดัสที่ชั่วร้ายอย่างแน่นอน ส่วนนายพล geshulin นั้น เขาคือแม่ทัพคนก่อนหน้าของหน่วยมิดไนท์เรนเจอร์ก่อนที่แม่ทัพคนปัจจุบันตอนนี้จะคือพี่ jiyan ของเรา geshulin นั้นนำกองทัพออกศึกกับทาเซตดิสคอร์ดและเทโนเดียน ในศึกยุทธการใต้เงาเสี้ยวจันทราเมื่อ 3 ปีก่อนหน้า แต่การนำทัพครั้งนั้นของเขานั้นล้มเหลว ทหารล้มตายกระนาว และนายพล geshulin ก็ได้หายสาบสูญไป โดยไม่มีใครเคยพบเห็นเขาอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เหลือไว้แต่น้ำที่ชาวเมืองต่างสาปแช่งเอาไว้ เอาล่ะ มาดูกันว่าทำไมผมถึงคิดว่าทฤษฎีที่ว่าสองคนนี้อาจจะเป็นคนคนเดียวกันมีความเป็นไปได้สูง ก็เพราะว่าอันดับแรกเลย คือรอยปานที่คอของทั้งคู่ครับ จุดนี้คือจุดสังเกตแรกที่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆก็ไก่ล้านตัว เพราะว่าถ้าดูจากตัวละครตัวอื่นๆแล้ว รอยปานของแต่ละคนจะอยู่กันคนละตำแหน่งกันทั้งสิ้น แต่ผมรู้นะครับว่าตอนนี้อาจจะมีคนแย้งขึ้นมาในใจว่าไม่จริง jiyan กับ jinshi ยังมีรอยปานที่สันหลังเหมือนกันเลย ตรงนี้ผมก็อยากจะตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับว่ารอยปานของพี่ jiyan กับ jinshi นั้นอยู่ที่ตำแหน่งสันหลังของทั้งคู่คล้ายกันก็จริงครับแต่เอาแค่รูปลักษณ์ของรอยปานของทั้งสองก่อนขนาดก็ต่างกันแล้วโดยสิ้นเชิงของพี่ jiyan นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่และกว้างกว่ามากเลยครับส่วนอีกมุมที่พอจะอธิบายสาเหตุที่รอยปานของทั้งคู่นั้นอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันก็เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีพลังที่สืบทอดมาจากมังกรไงล่ะครับ ในจุดนี้ถึงผมอาจจะระบุชัดเจนไม่ได้ว่าเป็นพลังมังกรของผู้พิทักษ์จุยทั้งคู่เลยไหมแต่ที่แน่ๆคือทั้งสองคนนั้นมีพลังเกี่ยวกับมังกรแน่ๆการที่จะมีรอยปานอยู่ตำแหน่งคล้ายๆกันก็เป็นเรื่องที่ make sense อยู่นะครับ แต่สำหรับคนที่ทำใจเชื่อยากว่าทฤษฎี scar และ geshulin คือคนคนเดียวกันก็ไม่เป็นไรเลยครับแต่อย่างน้อยผมก็คิดว่าสองคนนี้ก็อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับถึงได้มีตำแหน่งของรอยปานละม้ายคล้ายกันสักขนาดนี้ มาดูจุดต่อไปกันดีกว่าครับเพื่อตอกย้ำความเป็นไปได้ของทฤษฎีนี้ก็คือในส่วนของแขนข้างขวาของทั้งคู่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นว่าทั้งคู่มีแขนที่ดูเหมือนเสริมใยเหล็กเป็นแขนจักรกล feel Winter Soldier ยังไงอย่างนั้นเลยครับซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจที่ทั้งสองคนจะมีทั้งรอยปานที่ตำแหน่งคล้ายกันและยังมีแขนจักรกลข้างเดียวกันเหมือนกันไปอีก จริงๆตัวผมเองสังเกตได้แค่นี้ก็แทบอยากจะปักใจเชื่อ 100% แล้วนะครับว่ามีความเป็นไปได้แน่นอนที่สองคนนี้จะเป็นคนคนเดียวกันแต่พอได้ไปอ่านความคิดเห็นของคนในคอมมูก็ยิ่งต่อยอดความมโนให้สุดขีดขึ้นไปอีกครับโดยบางคนก็ให้ข้อสังเกตว่านอกจากทั้งรอยปานแขนจักรกลที่ยังเหมือนกันแล้วสีผมก็ยังสีเทาเหมือนกันด้วย ส่วนเรื่องของดวงตาก็มีคนบอกว่าดวงตาข้างขวาของ scar นั้นจะเป็นสีแดงซึ่งในส่วนของ geshulin ตามในเนื้อเรื่องเราอาจจะเห็นว่าตาของ geshulin นั้นไม่ได้มีสีแดงแต่อย่างไรแต่ใน cutscene ที่เป็นเรื่องเล่าจากนักเล่านิทานตอนที่ geshulin ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายเพื่อเข้าต่อสู้กับโอเวอร์แท็กก่อนจะหายสาบสูญไปนั้นดวงตาข้างขวาของเขานั้นเหมือนมีประกายเป็นสีแดงนะสิครับ ซึ่งมันก็ตอกย้ำทฤษฎีนี้ได้ดีทีเดียวเลยคือถ้าจุดนี้เป็นจริงด้วยก็สุดยอดทั้งทีมงานและคนที่สังเกตจุดนี้ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็มีหลายคนนะครับที่มาแย้งว่าความเป็นไปได้ที่ scar กับ geshulin นั้นเป็นคนคนเดียวกันมันก็น้อยเกินไปเพราะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างทั้งแรงจูงใจที่จากท่านนายพลที่ทุ่มเทเพื่อปกป้องประเทศอยู่ดีๆจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มวายร้ายอย่างแฟกซิดัสทำไมกัน ส่วนบางคนก็ยังบอกว่า geshulin นั้นดูมีอายุมากกว่า scar อย่างมากทั้งริ้วรอยที่ใต้ตาของ geshulin ทำให้ตีความได้ว่า geshulin นั้นน่าจะมีอายุที่มากกว่า scar เลยด้วยซ้ำส่วนในมุมมองของผมก็คิดว่าตราบใดที่ปริศนาการหายสาบสูญของ geshulin นั้นยังไม่ได้รับการเปิดเผยหรือเรายังไม่รู้ที่มาที่ไปของ scar ทฤษฎีที่สองคนนี้จะเป็นคนคนเดียวกันก็ช่างเป็นเรื่องที่น่าสนุกและเก็บไว้เป็นประเด็นไว้ถกเถียงกันต่อไปแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่าอย่างไรบ้างก็มาเม้นบอกเล่าให้ผมฟังกันได้นะครับแล้วไว้ผมจะหาเรื่องอื่นๆมากล่าวให้ทุกคนฟังอีกแต่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ